เสียงจากสวนจันทร์วันละห้านาที วันศุกร์ที่สองสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ย้ายมาเป็นเสียงจากวัดนาใหญ่วันละห้านาที ต่อไปอีกวันหนึ่ง วันนี้ปรารภพระพุทธพจน์บทที่จะนำมาลงประจำหนังสือ พระพุทธมนต์ ของวัดนาใหญ่ ที่ หลวงพี่พระครู หลวงพ่อพระครู มอบหมายให้ เป็นผู้เลือกเอง โดย วางใจในความเป็นปริยัติธรรมเก้าประโยค คงจะ เลือกได้ดี ก็เลยเสนอท่านว่า ให้เอา แก่นของวิมุตตายตนะสูตร มาลง เพราะ มีส่วนที่เกี่ยวกับ การสวดมนต์อยู่ด้วย ใจความสำคัญของวิมุตตายตนะสูตรนั้น พระพุทธเจ้าท่านตรัสถึงเหตุ ถึงจุดเชื่อมต่อ ให้ ถึงวิมุตติ คือหลุดพ้นจากกิเลสและกองทุกข์ วิมุตตินี้เป็นคำที่ใช้แทนกัน ที่เรียกว่าไวยพจน์ ไวยพจน์ที่เป็นชื่อของนักร้องดังนั่นแหละ ถ้าใน ความหมายทางหลักภาษาท่านเรียกว่า เป็นคำที่ใช้แทนกันได้ วิมุตติก็เป็นคำไวยพจน์หรือใช้แทนกันได้กับวิสุทธิ นิพพาน สันติอย่างนี้เป็นต้น หมายความว่าเป็นคำกลุ่มเดียวกันกับคำว่านิพพานที่แปลว่า ความดับทุกข์นั่นเอง ดังนั้นวิมุตตายตนะ ก็จึงเป็นเหตุแห่งพระนิพพาน จุดเชื่อมต่อให้ถึงพระนิพพาน ซึ่งมีอยู่ห้าประการ คือหนึ่ง หลุดพ้นได้ แม้ขณะเป็นผู้แสดงธรรม เช่นพระ กำลังเทศน์ ก็อาจจะ ถึงนิพพานได้ สอง หลุดพ้นได้แม้ ขณะเป็นผู้ฟังธรรม นี่ เราชาวบ้านขณะที่ฟังพระเทศน์ หรือฟัง นัก ปราชญ์บรรยายธรรม ก็สามารถจะหลุดพ้นได้ แล้วอย่างที่สามก็คือหลุดพ้นได้ขณะ สาธยายธรรมหรือสวดมนต์ท่องจำ ธรรมะ อันนี้ก็จะมาเข้าได้กับหนังสือพอดี อย่างที่สี่คือหลุดพ้นได้ แม้ขณะตรึกตรองธรรม ก็คือนำเอา ธรรมะที่ได้ยินได้ฟังมามาวิจัยวิจารณ์ และอย่างที่ห้า คือหลุดพ้นได้แม้ขณะ เรียนสมาธินิมิต ก็คือสมถวิปัสสนา คือ หลุดพ้นได้ในขณะที่เป็นผู้ กำลังเจริญจิตภาวนา ปฏิบัติกรรมฐานสมถวิปัสสนา ที่ในปัจจุบันนี้ ผู้คนไปเทความสนใจมา เฉพาะในข้อสุดท้ายว่าถ้าจะหลุดพ้นหรือถึงนิพพานก็ต้อง เจริญสมถวิปัสสนา ไปเสีย ท่าเดียว จนลืมไปว่าที่แท้พระพุทธเจ้า ท่านตรัสพื้นฐาน หรือเหตุแห่งการหลุดพ้นเอาไว้ถึงห้าประการ สี่ประการแรก เป็นเรื่องง่ายๆและมีอยู่ในวิถีชีวิตของผู้คน ที่คนส่วนใหญ่ลืมไปครับ